วันนี้ค่ะเราจะพาไปย้อนรอยตำนานประวัติอีเจี๊ยบเลียบด่วนนะคะจากพนักงานออฟฟิศสู่เพจดังที่มีคนติดตามหลักล้านแล้วก็ทำเพจเกี่ยวกับเรื่องราวสะท้อนสังคมค่ะต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะคือเศร้าไปตามๆกันค่ะเพราะว่าทางด้านของเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนเนี่ยเขาออกมาประกาศปิดเพจหลังจากที่ทำมานานเหมือนกันนะคะเกือบ10 ปีแล้วก็เลยหลายคนตกใจอ่ะช็อกเลยนะคะคือในโลกโซเชียลก็พูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากเหมือนกันค่ะเสียดายโดยเฉพาะผู้ติดตามมากกว่า 3.4 ล้านคนในเพจของเขานะคะแล้วก็เพจเนี่ยมีการฝากถึงทุกคนก่อนที่จะลาด้วยนะคะบอกว่าเนี่ยให้เล่นโซเชียลอย่างมีสตินะปิดตำนานความกวนบาทาแล้วก็เคล้าประเด็นสังคมนะคะแต่เอาจริงๆแล้วพอมาถึงจุดนี้คุณผู้ชมคะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าประวัติความเป็นมาเป็นไปของเพจนี้เนี่ยต้นกำเนิดของเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงค่ะวันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาเปิดประวัติของเพจดังเพจนี้นะคะกว่าจะมีทุกวันนี้ได้เนี่ยโอ้โหก็คือเริ่มจากการเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะแล้วก็เงินเดือนที่ 15,000 นะคะตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มทำมาในปี 2560 มีพนักงานออฟฟิศชื่อเจี๊ยบอายุ 30 ปีทำงานเป็นแอดมินเพจอยู่ที่กรุงเทพนั่นแหละค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเปิดเพจมาก่อนแล้วชื่อว่าสมรักกักเพื่อเก้ง สุดท้ายแล้วเนี่ยมีปัญหาคดีความกับบังยีนายกสมาคมฟุตบอลนะคะจนท้ายที่สุดก็เลยต้องมีการปิดเพจไปแล้วก็ได้ผุดเพจใหม่ขึ้นมาชื่อว่าอีเจี๊ยบเลียบด่วนค่ะเพจอีเจี๊ยบเนี่ยมีชื่อเรื่องของยังไงฝีปากชอบมีการจิกกัดจิกกัดใครดาราอะไรอย่างนี้นะคะต่อปากต่อคำกับ ลูกเพจนะคะเรียกได้ว่าบางคำเนี่ยเฉียบคมมากโดยมีเพจคู่หูคู่แค้นอย่างดราม่าแอดดิตค่ะแล้วก็จุกรูนะคะซึ่งเป็นเหมือนลูกหาบคอยแซวกันไปแซวกันมาสร้างสีสันให้กับโลกโซเชียลนะคะโดยที่ในช่วงตอนแรกๆค่ะเปิดเพจแรกๆเนี่ยอีเจี๊ยบเลียบด่วนเขาก็จะมีการวางเป้าหมายเพจให้เป็นแบบจ่าพิชิตที่จะมีการหยิบยกประเด็นสังคมมาตีแผ่อีเจี๊ยบก็เลยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากการที่หยิบประเด็นดังๆมาต่อยอดในการเขียนโดยเฉพาะพวก ประเด็นในวงการบันเทิงจนถึงขนาดที่หนุ่มกรรชัยมดดำคชาภาก็ยังต้องเอ่ยปากถึงเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนในรายการอยู่หลายครั้งค่ะด้วยความโด่งดังของเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า 3.4 ล้านคนเนาะภายในระยะเวลา 10 ปีนะคะทำให้มีบรรดาสปอนเซอร์น้อยใหญ่นะคะเข้ามาแบบว่าโอ้โหไม่หวาดไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะจนกระทั่งในที่สุดค่ะเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนเนี่ยก็ผันตัวเองมาเหมือนเป็นกึ่งกึ่งเอเจนซี่ โดยที่ ก็ยังต้องคงคอนเซปต์อุดมการณ์ตีแผ่ประเด็นทางสังคมแล้วก็บวกกับความที่กวนบาทาคงเอาไว้อยู่เสมอมานะคะก่อนหน้านี้ค่ะอีเจี๊ยบเนี่ยเคยออกมาบอกว่าตัวเองไม่ใช่กระเทยนะมีส่วนสูงอยู่ที่175 เซนติเมตรหน้าตาก็ธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่เจ้าชู้แบบสุดๆเลยอะแถมยังเคยให้สัมภาษณ์อีกนะคะว่าถ้าเบื่อก็จะมีการปิดเพจซึ่งในช่วงนั้นค่ะเจ้าของเพจเองก็จะมีการเบื่อทุกๆแบบ2 เดือนก็จะมีการปิดเพจบ้างอะไรบ้างปิดบ่อยอยู่นะคะแต่ก็กระทำเหมือนทำมาจนกระทั่งปีนี้ค่ะปี 2560 แล้วจู่ๆเมื่อวานนี้ค่ะ 6 กรกฎาคมอีเจี๊ยบเลียบด่วนเองตัดสินใจออกมาประกาศข่าวร้ายนะคะบอกว่าจะปิดเพจที่มีผู้ติดตามกว่า 3.4 ล้านคน เป็นผลมาจากสภาพจิตใจของเจ้าของเพจนี่แหละค่ะ คือมันเริ่มแย่ลงจากการที่เสพสื่อจากสื่อโซเชียลบวกกับที่เพื่อนร่วมงานอย่างคุณม่อนเนี่ยเขาต้องการออกไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะทำด้วย หลังจากที่มีการหารือกันมานานกว่า 2 ปีจึงตัดสินใจค่ะ หยุดทำเพจให้จบตั้งแต่ตอนนี้ ตอนที่ยังมีคนรักจะดีกว่า สุดท้ายอีเจี๊ยบเลียบด่วนเนี่ยอยากจะฝากว่าควรจะมีสติในการเล่นโซเชียล สนใจติดตามข่าวสารอย่าเน้นแต่บันเทิงมากจนเกินไป แล้วเรื่องของการทำเพจปลอมเนี่ยคือถ้าหากว่ามีเพจไหนที่ผุดขึ้นมาแล้วอ้างชื่อว่าอีเจี๊ยบเลียบด่วนตั้งชื่อเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ แสดงว่านั่นคือเพจปลอมอย่างแน่นอนค่ะ